สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะและประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนค่ะนั่นก็คือเรื่องของน้ำประปานะคะท่านผู้ชมนะคะที่ใช้น้ำประปาโดยยกเว้นสามจังหวัดนี้นะคะก็คือกรุงเทพสมุทรปราการและนนทบุรีระบบประปาของท่านนะคะจะอยู่ในความดูแลของการประปาส่วนภูมิภาคแต่ไม่ใช่การประปาส่วนภูมิภาคแต่เพียงหน่วยงานเดียวนะคะยังมีในส่วนของการประปาท้องถิ่นเช่นประปาหมู่บ้านประปาอบตหรือแม้แต่ประปาของภาคเอกชนก็ตามแต่ในส่วนนี้นะคะการประปาส่วนภูมิภาคก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลระบบน้ำประปาในส่วนของภูมิภาคสิ่งที่สำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของน้ำประปานะคะพวกเราทุกคนเองนะคะอยากจะใช้นะคะอยากจะดื่มน้ำประปาที่มีคุณภาพฉะนั้นวันนี้ล่ะค่ะเรามีรายงานพิเศษจากการประปาส่วนภูมิภาคไปติดตามกันค่ะ เรื่องของน้ำประปาในประเทศไทยมีหลายองค์กรที่ทำหน้าที่ให้บริการผลิตน้ำสะอาดแก่ประชาชนซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการผลิตน้ำประปาคุณภาพตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกเพื่อให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ของประเทศไทยยกเว้นกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ ในประเทศไทยมีหลายหน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้บริการเรื่องของน้ำประปาซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคเป็นหน่วยงานหลักและยังมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบเรื่องของน้ำประปาเฉพาะท้องถิ่นเช่นประปาอบต.ประปาเทศบาลประปาหมู่บ้านหรือประปาเอกชนที่ทำหน้าที่ให้บริการน้ำประปาแก่ชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคได้มาตรฐานจริงวันนี้เราจะไปไขข้อข้องใจพร้อมๆกันค่ะ คุณภาพของน้ำประปาเป็นหัวใจหลักในการควบคุมคุณภาพน้ำประปาตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกโดยโครงการจัดการน้ำสะอาดหรือ Water Safety Plan ดับเบิลยู เอส พี ของกปภ.มีการวางแผนเฝ้าระวังในทุกๆด้านของกระบวนการผลิตทั้งแหล่งน้ำระบบสูบส่งและจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนเพื่อให้ได้น้ำที่มีปริมาณเพียงพอและคุณภาพน้ำได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้พัฒนาระบบการควบคุมคุณภาพน้ำและยกระดับคุณภาพของห้องปฏิบัติการทดสอบโดยได้รับการรับรองระบบมาตรฐานคุณภาพห้องปฏิบัติการ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเเจ็ดศูนย์สองห้า เพื่อรองรับการให้บริการทดสอบคุณภาพน้ำแก่หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เป็นการประกันคุณภาพการผลิต และการให้บริการน้ำประปาที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ก่อนที่จะแจกจ่ายน้ำประปาสะอาดถึงบ้านเรือนประชาชน ซึ่งปัจจุบัน กปภ.มีห้องปฏิบัติการตามโครงการ Water Safety Plan จำนวน สามสิบเอ็ด แห่ง คือที่สำนักงานใหญ่ หนึ่ง แห่ง และส่วนภูมิภาค สามสิบ แห่งทั่วประเทศโครงการจัดการน้ำสะอาด Water Safety Plan ของการประปาส่วนภูมิภาค การันตีได้ถึงคุณภาพน้ำประปาในบ้านของท่าน ว่าสะอาดปลอดภัยตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกได้แน่นอน มาถึงตอนนี้ท่านจึงใช้น้ำประปาที่บ้านของท่านได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ในช่วงที่เกิดสถานการณ์ภัยแล้งหรือน้ำท่วม ทำให้คุณภาพของน้ำประปาบางพื้นที่ลดลง มีสีขุ่น มีตะกอน มีรสชาติกร่อยหรือเค็ม อันเนื่องมาจากการขาดแคลนแหล่งน้ำดิบ น้ำทะเลหนุน หรือกระบวนการผลิตน้ำประปาที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งหลายกรณีอยู่นอกเขตความรับผิดชอบของกปภ.แต่ในฐานะของผู้ให้บริการน้ำประปาเพื่อปวงชน ก็ได้ให้คำแนะนำแก่หน่วยงานต่างๆ และร่วมแก้ไขปัญหา รวมถึงมีการจ่ายน้ำให้แก่รถบรรทุกน้ำ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งในพื้นที่บริการหรือนอกพื้นที่บริการตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมและสนับสนุนด้านวิชาการและเทคนิควิชาการ แก่หน่วยงานประปาท้องถิ่น อบต.หรือเทศบาล ประปาหมู่บ้าน และประปาเอกชน การตรวจสอบบำรุงรักษาท่อน้ำและอื่นๆ เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพของกระบวนการผลิตน้ำประปาที่ดีสำหรับประชาชน และส่งเสริมให้เกิดต้นแบบการดำเนินงานที่ดี เพื่อมุ่งไปสู่การพัฒนาตามแนวทาง Water Safety Plan ซึ่งในอนาคต กปภ.มีแผนในการขยายเขตให้บริการ เพื่อให้ประชาชนมีน้ำประปาใช้อย่างเพียงพอ ทั่วถึงทุกพื้นที่ของประเทศ ท่านจะทราบได้อย่างไรว่าท่านใช้น้ำของการประปาส่วนภูมิภาค สังเกตตรงนี้นะคะ เพราะคุณภาพน้ำคือหัวใจสำคัญ กปภ.พร้อมดูแลทุกท่านด้วยใจ สอบถามข้อมูลหรือแจ้งปัญหาการใช้บริการได้ที่ พี ดับเบิลยู เอ Contact Center หนึ่งหกหกสอง มุ่งมั่นเพื่อปวงชน การประปาส่วนภูมิภาค ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบแล้วนะคะ ถึงคุณภาพมาตรฐานของน้ำประปาที่อยู่ในความดูแลของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ประเด็นต่อไปก็น่าสนใจไม่น้อยค่ะ ท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมก็ว่าได้นะคะ ก็คือกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสมุนไพรในมิติที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ในพื้นที่ที่ปลูกสมุนไพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกัญชาค่ะ ซึ่งจะเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็ ส่งเสริมนะคะในแง่ของการท่องเที่ยวได้ด้วยอีกทางหนึ่งเขามีการจัดประชุมกันนะคะเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการในเรื่องท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสมุนไพรและกัญชานะคะซึ่งมีความน่าสนใจอย่างยิ่งมีในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกกัญชานะคะหรือว่าบุคลากรทางสาธารณสุขทางการแพทย์รวมถึงผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวมาระดมพลังความคิดกันนะคะไปติดตามชมรายงานเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสมุนไพรและกัญชาซึ่งกิจกรรมภายในงานได้มีการแสดงปาฐกถาเรื่องโอกาสและอนาคตการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยสมุนไพรและภูมิปัญญาไทยโดยนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เที่ยวไร่กัญชาจากวิสาหกิจชุมชนรักจังฟาร์มน้ำเขียวและกิจกรรมระดมความคิดจากประเด็นปัญหาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกัญชาและการท่องเที่ยวสมุนไพรโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องร่วมบรรยายซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นประธานในพิธีเปิดงานโดยมีผู้เข้าอบรมเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกัญชาบุคลากรที่เกี่ยวข้องด้านสาธารณสุขและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวโดยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลทำให้เกิดการริเริ่มในการจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสมุนไพรและกัญชา
ท่านผู้ชมครับประเด็นที่เรานำเสนอวันนี้นะคะมีความหลากหลายในสาระแต่ก็นำมาซึ่งความรู้ความเข้าใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะหรือว่าจะเป็นการทำงานของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกซึ่งในส่วนของท่านผู้ชมที่ชมรายการพูดตรงประเด็นในช่วงของเราอะนะฮะก็จะมีข้อมูลดีๆมาบอกกล่าวกันสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะอยากจะดูรายการย้อนหลังนะคะท่านสามารถไปติดตามผ่านทางช่อง YouTube ONUMA Channel ได้เลยนะคะแล้วก็เราจะกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นซึ่งท่านจะได้มีโอกาสนะคะติดตามการสนทนาธรรมกับท่านพระราชธรรมนิเทศหรือว่าท่านหลวงพ่อพยอมกัลยาโนวัดสวนแก้วนะคะแต่ว่าวันนี้ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ